This is Rajadamnern Rajadamnern World Series ครับทำการถ่ายทอดสดกันจากบ้านของ Muay Thai เวทีราชดำเนินครับนี่เป็นคู่ prelim คู่ก่อนเวลาครับก่อน Final Four รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทวันนี้สามคนเราครับทีมผู้บรรยายครับยังคงเป็นทีมเดิมครับผมติ๊บตระกูลมวยอาคาพลยูฮันเงาะครับ
ผมองตวนเบนโต
ผมแชมเปี้ยนเดนุการอวิมลนะครับมาดูกันครับนี่คือคู่แรกครับเพชรอุบลครับ
โอ้
เราเคยเห็นฝีไม้ลายมือมาแล้วครับส่วนทางด้านเฟอร์คานนี่ไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกกับ RWS ครับ
ถูกต้องครับเรียกว่าเป็นโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตเลยครับที่จะมาเฉิดฉายบนเวทีมวยราชดำเนินครับอ่ะเพชรอุบลอยู่กลางเวทีครับมีแข้งซ้ายนะครับขาหน้าเป็นอาวุธเด็ดอยู่แล้วครับเฟอร์คานลองดูอ่ะเดิน แหมคู่นี้ต้องบอกว่าชกกันใกล้ๆอยู่กลางเวทีครับเฟอร์คานนี่ต้องบอกว่า เนื้อตัวดูดีครับกล้ามเนื้อ ดูแข็งแรงครับแต่ว่าความสูงนะครับอยู่ที่เพชรอุบลครับ
มาดูแล้วครับกำลังหนุ่มกำลังห้าวกำลังสดครับนักชกจากตุรกีครับเฟอร์คาน ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นแหละครับความสำเร็จนี่มากมายครับแต่ความสำเร็จในเมืองไทยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ ย โอ้โห
โอ
หมัดเดีย้วไม่เลี้ยวแลครับไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้จบเลยครับ
โอ้โห ต้องเข้าไปครับโอ้ยจุกไหมครับเอาตัวเจอแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่ฮะหมัดเดียวลงไปนอนเลยต้องบอกว่าโดนจุดโฟกัสเลยครับหายใจไม่ออกครับโดนแบบนี้ครับ
โอ้
แหมอาจจะไม่ใช่จุดที่อันตรายที่สุดแต่ต้องบอกว่าตัดลมหายใจเป็นเวลานาทีเศษๆครับเพราะฉะนั้นลุกไม่ทันแน่นอนครับอ่ะมาดูภาพช้าดีกว่านี่ฮะโอ้โห
เอา โอ้โหซี่โครงซี่สุดท้าย แม่มันร้าวรานสั่นสะเทือนไปทั้งร่างแล้วครับหมัดนี้ครับ
โอ้เนี่ยฮะมาจบแบบดีเลย์ด้วยครับนี่ฮะดูฮะจังหวะสวยงามจริงๆครับแล้วกรรมการต้องนับครับโอ้โห
โอ้โห มัน เจ็บมันเสียดมันจี๊ดมันบอกไม่ถูกแล้วครับองตัวครับเจอเข้าไปช็อตนี้ครับโอ้โหจุดโฟกัสครับจุดสลบแล้วครับจุดนี้
โอ้สวยงามครับดูภาพ super slow ของเราครับ แหมเป็นจังหวะที่เพชรอุบลพยายามเข้าไปฟันศอกครับและโดนจังหวะหมัดพอดีครับสวยงามครับเร็วกว่าที่คิดด้วยซ้ำ
Ladies and gentlemen, after one minute and six seconds of the first round, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, Furkan ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละมัง Muay Thai
จบไวครับ